สวัสดีวัยรุ่นกบยางทุกท่านนะจ๊ะ วันนี้ฉันจะพาพวกแกมาตกปลาช่อนที่ทุ่งนานะ ทุ่งนาแดนนี้ไม่มีความหมาย จัดไปหนึ่งผลงานเพลงเสียงของฉันเพราะไหมล่ะ เพราะอะไรถึงร้อง เพราะว่าฉันร้องเพลงแถวบ้านไม่ได้นะ เดี๋ยวหมามันจะไล่กัดฉันน่ะนะพระเจ้า มันคงชอบเสียงฉันน่ะนะ แกเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มนั่นไหม นั่นคือสหายของฉันนะ ไม่ใช่คนหว่านปุ๋ย โอ้พระเจ้า นัดฉันมา6 โมงเช้า ฉันก็ว่าฉันมาถึงหมาย6 โมงเช้าแล้วนะ โอ้น้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่วันเนี่ยน้าตื่นมาตั้งแต่ตี 5ใช่ไหมเนี่ย โอ้พระเจ้า แล้วน้าก็จัดไปแล้ว6ตัว มีแต่ตัวใหญ่ๆ2ตัวโลทั้งนั้นเลย โอ้ให้ตายเถอะ แล้วฉันจะตีอะไรวันเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าฉันมีหมายลับอยู่ในใจของฉัน ฉันจะไปแอบตกอยู่คนเดียว แม้แต่เพื่อนของฉัน ฉันก็ไม่บอก <laughs> ฉันจะไปรวยอยู่คนเดียว พวกแกรอชมแล้วกันนะ ในระหว่างนี้ก็ไปหาปลาตัวแรกกันก่อนนะวัยรุ่น <laughs> ฉันอยากจะบอกพวกแกว่า ไอ้ฉันก็ยังหมานเหมือนเดิมอะนะ นั่นไง มันซี่แตกเหยื่อของฉันเรียบร้อย แต่ขาดโอ้พระเจ้า ลงโทษฉันอีกแล้ว โอ้ยตายเถอะ ไอ้ปีเตอร์มันเอาเหยื่อของฉันไปกินอีกแล้วโอ้พระเจ้าให้ตายเถอะ แต่ไม่เป็นไรหรอกนะ ฉันไปหาตัวใหม่ก็ได้ ฉันไม่ง้อแกอะไรปีเตอร์ และแล้วปลาตัวแรกของฉันมันก็บังเกิดขึ้น พวกแกเห็นไหม ฉันก็ตีมั่วๆไปตามร่องรถเกี่ยวอะนะ ฉันจะบอกพวกแกให้เลยว่าหมายแบบเนี้ย แกหาช่องว่างเล็กๆตีเข้าไปเลย เดี๋ยวก็มีตัวกัดอะนะ
กัดอย่างนี้ก็แน่นๆดีครับหวานเจี๊ยบ
และแล้วเวลาของความหมานความบันเทิงของฉันก็เกิดขึ้น เพื่อนฉันกลับบ้านไปแล้วเหลือฉันคนเดียว ฉันก็ไปหมายลับของฉัน พวกแกเห็นไหมหมายลับของฉัน ต้องเข้าป่าเข้าดงมันลับขนาดไหนพวกแกเห็นไหม <laughs> คนปกติก็ไม่เข้ากันหรอกมีแต่ฉันนี่แหละ เพราะว่ามันเป็นหมายแถวบ้านฉัน ฉันเคยตีปีที่แล้วแมงปลาโคตรเยอะเลย ฉันจะบอกพวกแกให้ ฉันก็หวังว่าปีนี้มันก็จะเยอะเหมือนปีที่แล้ว พวกแกเห็นหมายไหมพวกแกเห็นหมายไหม นั่นอ่างเก็บน้ำอยู่ขวามือฉัน ฝั่งซ้ายมันเป็นทุ่งนา พวกแกคิดดูสิ นี่มันสวรรค์ชัดๆของนักตกปลาช่อน พวกแกเห็นไหม และแล้วปลาตัวแรกของหมายนี้ก็บังเกิดขึ้นมาอยู่ในอ้อมกอดของฉัน มับเข้าให้นั่นไงมันแดกเหยื่อกรุยของฉันไปแล้วเรียบร้อยเป็นยังไงล่ะเหยื่อกรุยของฉันหมานใช่ไหมล่ะตีปลานาแบบเนี้ยพวกแกก็ใช้คันที่มันแข็งหน่อยนะกว่าฉันจะงัดออกมาได้พวกแกเห็นไหม
ใหญ่เพราะมึงเอาสวะด้วยใช่ไหมเนี่ย กบกรี
ว่าแล้วฉันก็ตามหาตัวอื่นกันต่อไปดีกว่าเพราะดูจากหมายแล้วมันมีอีกเยอะฉันจะเอาไปขิงเพื่อนฉันนะน่าจะบอกให้ฉันได้ปลาเยอะทีไรฉันก็จะเอาไปขิงเพื่อนฉันตลอดนะ เพราะว่าฉันแอบมาตกคนเดียวฉันบอกแกแล้วว่าถ้าฉันมาคนเดียวฉันก็จะหมานอยู่คนเดียวพระเจ้านี่มันสวรรค์ของฉันชัดๆและแล้วตัวที่สองของฉันมันก็บังเกิดขึ้น มันความหมานของฉันนะฉันจะบอกให้เพราะว่าฉันมาคนเดียวฉันก็หมานอยู่คนเดียว นั่นไงพวกแกเห็นไหมมันซี่แตกเหยื่อฉันอีกแล้ว แล้วฉันก็ไม่รีรอช้าฉันก็ ขมิบตัวรอและฉันก็วัดปั้งเข้าให้นั่นไงดอกนี้เต็มๆครับท่านผู้ชมจะเหลือแล้วครับแบบนี้ <laughs> ความหมานของฉันฉันบอกแกแล้วว่าฉันพกความหมานมาเยอะ
เรื่อง ไหนล่ะปลา ไหนล่ะปลา ปลากูอยู่ไหนโอ้ กว่ามึงจะออกมาได้ งัดคอแทบหัก
กบกระรุยของฉันทำงานได้ดีมากเลยวันนี้นี่ไงกบกระรุยของฉันตัวสีส้มๆอ่ะสวยๆอ่ะพวกแกเห็นไหม จริงๆแล้วมันก็มีชื่อของมันน่ะนะแต่ว่าเพื่อนของฉันเรียกว่ากบกรุยฉันก็เลยต้องเรียกตามเพราะว่าชื่อมันกวนส้นตีนดีฉันก็เลยชอบมันนะ อ่ะถ้าว่าไปแล้วฉันพาพวกแกไปตามหาตัวต่อไปกันดีกว่าส่วนไม้แบบนี้นะพวกแกเห็นไหมฉันก็จะเลือกตีตามมุมนาตามขอบคันนาและก็ตามร่องน้ำเล็กๆที่มันมีช่องอยู่นิดนึงน้อยนึงอ่ะนะมีแค่นั้นเพราะว่ามันตีได้แค่นั้นพวกแกจะไปตีใส่ต้นข้าวไม่ได้นะปลามันกัดไม่ได้นะพวกแกก็ต้องหาช่องน้อยๆพวกแกเห็นไหมอยู่ด้านหน้าฉันอะตรงมุมอะเห็นไหมฉันก็จะเลือกตีแบบนั้นนะวัยรุ่น แบบเนี้ยได้ตัว 100% ลองดูนะ แต่ไอ้ปัญหาของหมายแบบเนี้ยนะเหยื่อมันชอบไปติดต้นข้าวติดซังข้าวติดทุกอย่างยกเว้นปลานะวัยรุ่นดังนั้นพวกแกก็ต้องหาเหยื่อที่มันกันสวะดีๆมาตีอะนะเพราะว่าเวลาที่เหยื่อมันติดต้นข้าวนะปลามันหนีอะนะปลามันหลบปลามันตกใจนะวัยรุ่น เอาละมาดูปลาตัวต่อไปของฉันดีกว่านะฉันก็จะเลือกตีขึ้นฝั่งนะพวกแกเห็นไหมนั่นไงมับเข้าให้
ดอกนี้รู้เรื่องครับผม เป็นไงล่ะแกอดใจไม่ได้ใช่ไหม สุดท้ายแกก็อดใจ action เหยื่อกรุยของฉันไม่ได้ อย่าบอกนะว่าแกจะมาหลุดตรงนี้ไม่ได้นะ
มันก็เลือกกัดกบกระรุยของฉันเหมือนเดิมนะพวกแกเห็นไหมโอ้กบกระรุยตัวหมานของฉันทำงานได้ดีมากเลยวันนี้เพราะว่ากบตัวอื่นของฉันทำขาดหมดแล้วตอนนี้เหลือกบกระโรยติดตัวฉันอยู่ตัวเดียวนะฉันก็เลยเลือกเอามันมาใช้โอ้ฉันไม่คิดว่ามันจะกัดดีขนาดนี้นะกบกระรุยของฉันที่ฉันทำเล่นตั้งแต่ปีที่แล้วนะโอ้พระเจ้าพระเจ้าช่างสร้างสรรค์ให้แกมาเป็นตัวหมานของฉันจริงๆนั่นเนี่ยฉันจึงหลงรักแกเหลือเกินไอ้กบกระรุยชื่อมันก็แสนกวนตีนเหลือเกินนะฉันก็ต้องกราบขอบพระคุณเพื่อนของฉันนะที่บันดาลชื่อนี้มาให้นะโอ้กบกระรุยของฉันในจังหวะนั้นฉันก็เหลือบไปเห็นปลามันกำลังไล่ซัดลูกปลากันอยู่ขวามือของฉันนู่นน่ะพวกแกเห็นไหมนาแปลงนู้นน่ะแปลงที่มีไอเควินกำลังยืนกินหญ้าอยู่พวกแกเห็นไหมมันยืนกินหญ้าอยู่ชิวเลยนะแกยืนเงียบๆของแกนะแกอย่าทำเสียงดังนะเดี๋ยวปลาของฉันมันจะหนีเข้าใจไหมเควิน ฉันก็เลือกตีเข้าไปในต้นข้าวเลยนะไอ้ต้นข้าวรกๆนะและฉันก็จะลากเหยื่อกระรุยของฉันขยับมาเบาๆเบาๆเบาๆนิ่งๆนิ่งๆช้าๆช้าๆช้าที่สุดเท่าที่ฉันจะทำได้ช้าจนปลามันคิดว่าตัวอะไรวันนี้ ช้าจนปลามันไม่อยากจะกัดเหยื่อฉันเพราะมันช้าเกินไปอะนะพวกแก
ใหม่ดิ ช้าช้าที่สุดอะช้าจนปลาคิดว่า เหยื่อจะเข้าปากมันอยู่แล้วอะนะ โอ้โห มึงกัดอย่างนี้ไม่ได้ตัวได้ยังไงวะ โอ้โห กัดใบหลิวของฉัน ทำให้ไม้ของฉันแตกไปเลยอะ ให้ตายเถอะ
โอ้พระเจ้าฉันพลาดไปได้ไงวันนี้โอ้กบกระรวยของฉันยับยุยี่ไปหมดเลยนะมันไม่ได้ยับเพราะว่าโดนปลากัดหรอกนะมันยับเพราะว่าฉันวัดแรงไปหน่อยแต่ไม่เป็นไรแกชอบกัดกบกระรวยของฉันใช่ไหมเพราะว่ากบกระรวยของฉันสีสันมันสวยงามฉันจะให้โอกาสแกกัดอีกครั้งหนึ่งนะฉันเชื่อใจแกนะว่าแกทำได้
มา ไม่ดี ไม่ดีครับไม่ดีครับ ฉันตีปลาตัวใหญ่แต่ว่า อีปลาตัว เล็กมันกัดก่อนนะ เฮ้ย แต่ไม่เป็นไร ฉันก็ได้มันมา มันก็ไม่ได้เล็กเท่าไหร่นะแต่ว่า ฉันอยากได้ตัวที่มันใหญ่กว่านี้ตัวมันใหญ่ที่ ฉันเห็นอะ เห็นมันขึ้นใส่ฉันอะนะ ตัวแค่นี้มันเล็กเกินไปสำหรับฉันนะแต่ฉันก็ไม่ปล่อยหรอก <laughs> ฉันก็เอาไปทอด
เห็นไหมล่ะสุดท้ายแกก็อดใจเหยื่อกระโรยของฉันไม่ได้แกก็กัดเหยื่อกระโรยของฉัน ฉันบอกแล้วว่าสีสันมันสวยงามขนาดนี้ปลาที่ไหนมันจะไปอดใจได้ใช่ไหมล่ะ เอาละก็ตามหาตัวกันต่อไปเหมือนเดิมเหมือนนะฉันก็จะตีตามขอบขอบคันนาเหมือนเดิมพวกแกเห็นไหมเพราะว่าฉันมั่นใจว่าไอ้โรเบิร์ตมันชอบแอบอยู่ตามขอบคันนานะ
ฉันจะให้โอกาสแกอีกครั้งนะโรเบิร์ต นี่ในการกัดเหยื่อ ฉันเชื่อว่าแกจะกัดได้แต่แกกัดไม่โดน ฉันเชื่อนะว่าแกทำได้ กัดไม่โดน กัดไม่โดนฉันเชื่อว่าแกทำได้ แต่แกก็ยังกัดไม่โดน เอาเถอะ ฉันไม่ว่าอะไรแกหรอก ฉันมีโอกาสให้แกอีกหนึ่งครั้งแล้วกันนะ เอาดอกนี้ฉันเชื่อว่าแกก็ทำได้อีกแต่ ฉันเองนั่นแหละที่ทำไม่ได้เพราะว่า ฉันตีไปบนฝั่งเพื่อ อะไรวะ <laughs> ไม่ ฉันจะขออนุญาตไปใกล้ๆแกแล้วกันเพราะว่าฉันตีไม่แม่นนะ ดอกนี้รู้เรื่อง ฉันว่าน่าจะโดนตัวอื่นก่อนเพราะว่า มันมีหลายตัว มันกัดไปริ้วอีกแล้วหรือ ฉันไม่อยากส่งมันนานเพราะมันกลืนไปถึงกระเพาะเลยนะมันจะตายอะนะปลานะ แต่ ฉันก็ไม่ได้ตัวนะ อ่ะฉันจะส่งให้นานกว่านี้หน่อยแล้วกัน แต่ฉันจะส่งเหยื่อไปให้แกใกล้ๆแล้วกัน แกจะได้ไม่ต้องขยับหา ดีหนู ดีหนู ดีดีดี แกทำได้ดี แกทำได้ดีโรเบิร์ต ยอดมาก ฉันบอกแล้วว่าฉันจะส่งเหยื่อไปเข้าปากแกแกจะได้ไม่ต้องว่ายมาหาเหยื่อเพราะฉันรู้ว่าแกมาลำบาก <laughs> กบกรุยของฉันทำงานได้ดีมาก ดูอีกสิว่า แต่ความจริงไอ้ตัวเมื่อกี้ไม่ใช่โรเบิร์ตหรอกโรเบิร์ตอยู่ตรงนี้เนี่ย โรเบิร์ตอยู่ตรงนี้ นั่นไง ไอ้นี่คือโรเบิร์ตจริงๆที่ฉัน ตีแล้วมันกัดแล้วกัดเล่าไม่โดน โรเบิร์ตแกกินลึกเลยนะมันแกเก็บกดอ่ะ ฉันให้แกกัดตั้งหลายรอบแล้วแกกัดไม่โดนเอง
เอาละมาตามหาปลาตัวอื่นกันดีกว่าเพราะว่ามันยังมีอีกเยอะ ฉันก็เน้นตีตามขอบคันนาเหมือนเดิมมันนะเพราะว่าปลามันชอบแอบอยู่ตามขอบคันนาแบบนี้พวกแกก็ดูแล้วกันนะว่ามันจะกัดจริงๆไหม
อย่าเล่นไปนะ
แล้วมันก็มับเข้าให้เห็นไหมล่ะ
ฉันบอกแล้วว่าเลาะข้างๆมันเจอตัว แกจะหนีความมันของฉันไปไหนได้ล่ะ
เหยื่อกบกระรุยของฉันก็ทำงานได้ดีเหมือนเดิมนะ เอาละฉันว่าพวกแกน่าจะพอหอมปากหอมคอแล้วนะวัยรุ่น กับการตกปลาช่อนในคลิปนี้ ฉันหวังว่าพวกแกน่าจะสนุกไปกับฉันนะ ฉันว่าฉันน่าจะพอแค่นี้ดีกว่านะ เพราะว่าฉันเหนื่อยแล้ว ฉันต้องกลับไปทำปลาอีกนะพวกแกคิดดูสิ กว่าฉันจะทำปลาเสร็จกว่าฉันจะได้หลับได้นอน โอ้พระเจ้า ฉันต้องซักเสื้อผ้าให้อิซาร่าอีก มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะพวกแก ถ้าไม่ซักเสื้อผ้าให้มัน เดี๋ยวมันก็ไม่ให้ฉันออกมาตกปลาพวกแกเข้าใจไหม เอาละเดี๋ยวฉันจะพาพวกแกไปดูหมายสวยๆแล้วกันนะ เดี๋ยวคลิปต่อไปฉันจะมาตกให้พวกแกดู เห็นไหมล่ะ หมายให้มันสวยไหมล่ะ ฉันไปเทสมาแล้วมันได้ปลาด้วย แต่ว่าฉันขี้เกียจลงให้พวกแกดูนะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะ เดี๋ยวพวกแกจะเบื่อ เอาละฉันก็ขอบใจพวกแกมากนะที่เข้ามาดูคลิปฉันจนจบนะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณวัยรุ่น FC ปลาช่อนทุกคนนะ ที่เข้ามารับชม ก็อย่าลืมกดติดตามนะ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยนะ เพื่อให้กำลังใจในการทำคลิปของฉัน ถ้าไม่มีพวกแกดู ฉันก็ไม่รู้จะทำให้ใครดู ส่วนวันนี้ฉันก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้ สวัสดีนะวัยรุ่น